ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาตกหมึกกันครับผม แถวข้างเกาะนี่แหละครับ วันนี้เรามาเป็นหน้าหน้าสายหนวดกันครับวันนี้เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่าจะได้สักกี่ตัวครับที่ก็ได้ลองเทสดูแล้วนะครับ ได้มาหนึ่งตัวครับผมนี่ครับ เป็น หมึกหอมครับ นี่เลย อยู่ในถุงนี่เลยนะครับ นี่ ไซส์สวยๆครับผม เนี่ยอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมเลยครับ รอกไดว่าไฟเนตไอทีครับเบอร์หนึ่งพันครับผมคัน อาร์ เอ็กซ์ ครับสำหรับโยวันนี้ครับที่ผมใช้ก็เป็น สองจุดสอง ครับสีส้มครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ หมึกที่นี่กินค่อนข้างที่จะน้ำลึกครับผมต้องปล่อยไว้นานหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน ปล่อยสายไปเลยครับผม หลุดครับหลุดครับเอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยโดนเลยครับอุ้ยอุ้ยหลุด เอาใหม่ครับเอาใหม่ กัดหลุดกัดหลุดอย่างเดียวเลยครับ ปล่อยลงไปใหม่ครับ หมึกที่นี่กินลึกครับผม หลุดครับโอ้โห กัดหลุดกัดหลุดอย่างเดียวแล้วผมจังหวะนี้ โดนแล้ว คราวนี้ไม่หลุดแน่นอนน่าจะนะ อ๋อ เรียบร้อยครับมาแล้ว หมึกหอมครับผมโอ้ยไซส์สวยๆเลยครับ นี่หมึกหอมข้างเกาะครับผม ไปเลยลงไปในถุงเลยครับ เลี้ยงไว้ก่อน ต่อเลยครับยาวๆครับวันนี้ เจิกหน่อยๆนะครับแล้วก็ปล่อยลงไป เฮ้ย ติดแล้ว ง่ายๆครับโอ้ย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 มีเถียงครับมีเถียง โอ้ย มาควันดำเลยครับนี่ ชึบนี่ก็อุ้ย ดูไซส์ครับ เทียบฝ่ามือครับผม สุดยอด <laughs> โอ้ย อือหือดำหมดเลยครับ ชิบหายแล้ว น้องหมึกน้องออนิวครับผม ควันดำครับ ไป จากโยสีส้มครับ กลายเป็นสีดำแล้วเมื่อกี้ ไอ้บ้าเอ้ย น้องหมึกออดิว โดดเอ้ยหลุดครับ ระแวงง่ายมากครับผม เฮ้ยโดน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  มาแล้วมาแล้ว จังหวะนี้ จะอยู่หรือเปล่าอุ๊ย หลุดอีกแล้ว มันไม่ติดอ่าไม่ติดชบาครับผมมัน ชอบจับที่ลำตัวของโยครับ บางที อ่า ขอดูชบาหน่อย ชบาเขาโอเคอยู่นะครับ ไปแล้วพอเริ่มหลุดตัวสองตัวเริ่มหายแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ยโดนแล้วครับเฮ้ยหลุด โดนแล้วครับโดนแล้ว ติดแน่นอนครับจังหวะนี้ นี่ ไซส์เล็กครับตัวนี้ หลุดครับ โดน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 โอ้ยโอ้ย ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ วิ่งเบามาก เกี่ยวตาขึ้นมาเลย อุ้ย ฉีดน้ำครับฉีดน้ำ นั่งตกชีๆก่อนครับ โดนไหมวะ หรือว่ามันแค่คาบเฉยๆอุ้ยน่าจะโดนแล้วครับอ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย แหมติดหนวดเดียวด้วย อือหือฉีดน้ำ หมึกข้างเกาะครับหมึกข้างเกาะวันนี้ ชุบโอเค ยอด ตอนนี้เราย้ายมาอีกหมายหนึ่งนะครับ บริเวณแถวข้างเกาะนี่แหละครับ ซึ่งที่เมื่อเช้าตรงนู้นไม่กินแล้วครับผมน่าจะหมดฝูงแล้ว <laughs> ก็เลยมาหาหาแถวนี้ดูครับ เจอสักสองสามทีครับแล้วก็ปล่อยสักพัก เราเจอหนึ่งสองสามครับ ทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆเลย มีตัวก็จับเองอะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้มีตัวหรือเปล่า เฮ้ยมีจับมีจับครับ มีจับเล็กน้อย อุ้ยโดนแล้วครับอุ้ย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  มาแล้วมาแล้ว หมึกข้างเกาะครับหมึกข้างเกาะอ่า ใสสวยครับ นี่ จังหวะนี้ ต้องรีบครับ ทีหลังต้องพาถังมาแล้วครับผม ไม่งั้นไม่ทันรอบครับ พาถังน่าจะเร็วกว่าเอาถังใส่น้ำดีกว่าถุงอวนครับ แต่วันนี้ไม่ได้พามาอุ้ยโดนอีกแล้วครับอุ้ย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  โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอุ้ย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 หลุดครับ ปล่อยไหมครับมันต้องรีบ อ่าเผื่อมันตามมาเผื่อมีคู่ตามมา โอเคเอาใหม่เอาใหม่ มีจับครับมีจับมีจับ อุ้ยหลุดครับ โอ้ยมาจับตรงนี้ใกล้ๆเลย สเต็ปตกหมึกผมก็ ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ครับผม หลงๆลืมๆหมดแล้วครับสเต็ปตกหมึก ไม่ได้ตกนานด้วยครับผม ส่วนมากตกแต่ปลาครับอุ้ยนี่ไงนี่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  เฮ้ยหลุดโอ้โห หลุดได้ไงวะ <laughs> ฝีมือตกครับผม นี่ไงครับโดน อ่ามาแล้วอุ้ยน้องหมึกออนิวครับ พ่นควันดำมาเลย นี่ครับไซส์สวยๆ ไปมันช้าแบบนี้แหละครับปลาตุงอวน นี่ อุ้ยโดนแล้วนี่นี่นี่ อย่าหลุดนะครับอย่าหลุดนะครับ นี่เต็มปากครับ แบบนี้ไม่หลุดแน่นอน นี่ครับถ่ายไม่ทันครับโอ้โห โดนของใหญ่เลยครับนี่ ไซส์แบบ นี้แหละครับที่ผมต้องการ นี่ครับ เดี๋ยวเทียบกับฝ่ามือดูครับผม นี่เลยครับ เทียบกับฝ่ามือครับโอ้โห อย่างใหญ่ครับ นี่ครับ ฝ่ามือเต็มๆเลย โอ้โหกว่าจะเจอครับ นี่ กำมือแน่นๆครับ <laughs> ถ่ายไม่ทันครับเมื่อกี้โอ้ เสียดายมาก ตัวเบ้งมันเลยครับตัวเบ้งมันเลย มาเดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ ติดเลยครับติดเลยครับแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหมครับผม ข้ามมาแล้วครับ ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วอุ้ยมี มีคู่ครับมีคู่ครับ อุ้ยไม่ติดว่ะ ไม่ติดครับผม นี่ครับนี่ครับในกล้องไม่รู้เห็นไหมนะครับ ตามมันฝูงเลยครับ อุ้ยไม่ติดครับผม อุ้ยไม่ติดครับโอ้โห อุ้ยไม่ติด <laughs> นี่ครับอยู่ข้างหน้านี่เองครับ อุ้ยไม่ติดครับ ไม่ติดโอ้โหนี่ถ้ามี หนึ่งจุดแปด นะเนี่ย อุ้ยโดนนี่ อยู่ข้างหน้านี่เองครับ เฮ้ยไม้ล่อตาล่อใจจริงๆครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ลูกปลาไม่รู้ปลาอะไรครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดือดเลยครับ น่าจะเป็นสีขุนเกาะครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้โหเดือดมากเดือดมาก แต่ว่าหมึกก็เดือดครับผมอือโดนแล้ว อุ้ยหลุดอีกแล้ว หมึกก็เดือดครับปลาก็เดือดครับข้างหน้า เอาเลยครับวันนี้ ทีมงานไม่มีใครมาสักคนเลยครับวันนี้ นี่ครับมันอยู่ข้างหน้านี่เองครับผม กวนตีนมากหมึกนี้ อือหือโดนครับ อือหือ อยู่ข้างหน้านี่เอง ไม่ต้อง อ่า กว้างไปไหนไกลเลยครับ เดี๋ยวมาต่อครับ นี่ อุ้ย หลุด นี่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  อยู่แน่นอน นี่ครับ สีนี้ก็กินครับผม สีธรรมชาติ โอ้ สีนี้ก็โดนครับ นี่ เข้าฝูงนะวะ เฮ้ย จับอีกแล้วครับ ไม่โดนครับ โดนแล้ว นี่ โอ้ย โดน เกือบทุกไม้ครับ จังหวะนี้ อุ้ย อือหือ หลุด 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 เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ครับ กินใกล้มาก กินข้างหน้านี่เอง ไม่ ไม่อยู่ครับ อุ้ย ไม่อยู่ครับผม โอ้โห มองเป็นฝูงเลยครับ หนูว่าไปน้ำ สัตว์ อุ้ย หลุด <laughs> กินใกล้มาก ชื่อ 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 อุ้ย หลุด เฮ้ย อุ้ย หลุด โอ้โหย ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะครับ อุ้ย เดือดมากครับตอนนี้ เฮ้ย หลุดอีกแล้ว อืม โดน โดนเลย เออ กว่าจะโดนครับ โอ้โห นี่ ใสสวย ใสสวย โอเคตั้งไว้ก่อนครับ ดูครับบรรยากาศวันนี้แบบ สุดยอดมาก ร้อนก็ไม่ร้อนครับ แดดไม่มีเลย ดูครับทะเล เหมือนในคลองเลยครับเหมือนเหมือนอยู่ในคลองเลยจังหวะนี้ นี่ เรียบมากครับ เรียบมาก นี่น้ำก็ใสดีครับสุดยอดครับวันนี้ลมก็ไม่มีเลย อ่า โอเคครับผมก็ได้เวลากลับแล้วนะครับผมนะ ครับ ตอนนี้น้ำก็น่าจะเข้าท่าได้พอดีครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันครับวันนี้กับทริปตกหมึกหนึ่งวัน นี่ โอ้โห อุ้ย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 ฉีดน้ำครับอือหืออือหืออือหือ อือหือหมึกสดๆครับนี่ โอ้ยผลงานวันนี้ถือว่าใช้ได้ครับผม นี่ครับ อือหืออือหือ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเทออกมาให้ดูครับผม โอ้ยโอ้ย โอ้ยดำหมดแล้วครับ จังหวะนี้ นี่ครับ อุ้ยโอ้ย โอ้โห เต็มคาราเบลครับวันนี้ ทั้งหมึกเล็กหมึกใหญ่ครับผม นี่ผลงานวันนี้ครับ ถือว่าสุดยอดครับผมตัวนี้ครับใหญ่กว่าเพื่อนครับโซฟี่เลย เพิ่งได้มาสดๆใหม่ๆเลยเมื่อกี้ โอเคครับส่วนมากก็จะเป็นหมึกเล็กครับผม ไซส์ประมาณ สองสาม นิ้วครับ นี่ครับ อ่า ใช้ได้ครับ นี่ ผลงานหนึ่งวัน วันนี้ ที่หลุดก็เยอะครับวันนี้ ก็ผมก็ส่วนมากก็จะตกแต่ปลาผมหมึกก็ไม่ค่อยได้ตกครับ ฝีมือเลยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมหลุดไปเสียเยอะด้วยอ่าหลุดไปเสียเยอะด้วย นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปตกอะไรกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเค อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ